กระยังกระยัง
น้อง
หยอกเล่น
เดียม
อย่าเอามือ
ฝั่งนี้ไม่เห็น
มานี่มานี่
ว้า ปักปักไปแล้ว
มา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 
มา
โอ้
โอ้อัน
ไป
กัดแล้ว โอ้
ตีลัง
กา
โอ้
ตีลังกา
โอ้
ตีลังกา
โอ้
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 กัดนะ
อย่าเอามือ
ฝั่งนี้
อย่า
โอ้ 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 โอ้หล่นแล้วหล่น
ละละละ
แล้วโอ้โอ้
โอ้โอ้
โอ้ โอ้ หล่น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 
หล่นหล่นหล่น มานี่มามานี่
มามานี่มานี่ มานี่มานี่
โอ้โอ้
โอ้โหโมโห มานี่มามานี่
กัดแล้ว
กัดแล้ว
อ่ะปิด
แล้วไงไม่ให้
ดูแล้ว
ไปแล้วน้อง
ไปนู่นแล้ว
หาไม่เจอ
แล้วหาเข็มขัด
ขัดไม่เจอ
แล้ว หาไม่เจอ
เออ
เข็มขัดอยู่ไหน เอ้าเข็มขัด
อยู่ไหน
จับมันเลย
จับขึ้นเลย
หาหา
พ่อจับ
ขึ้นเลย
เดี๋ยว
มานี่มา
จุ๊บนะ
ไปนู่นแล้ว
หาเข็มขัด
ไม่เจอ
ตีลังกา โอ้โอ้ โอ้โอ้
แรงแล้ว
โอ้โอ้
โอ้ตาย
ไปแล้ว
ตายแล้ว
โอ้โอ้
เออ
อืม อืม จุ๊บจุ๊บ
นอนเลย